วันนี้ก็มาอยู่กับเกมเทพมารสามก๊กเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็จะมาตามชื่อคลิปแล้วครับ อ่า สิบอันดับแม่ทัพที่ควรมีแล้วก็ควรปั้นครับผม มือใหม่นี่ผมเห็นถามในกลุ่มบ่อยครับ คลิปนี้ก็จบคลิปเดียวเลย มันจะแยกเป็น อ่า น่าจะแยกเป็นสิบอันดับสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้จะมีแจกโค้ดด้วยครับ โค้ดก็เดี๋ยวเอาไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน ก็จะมาเลย มันมีเท่าไหร่อ่ะ มีห้าเผ่าพอดี ก็จะเผ่าละสองแล้วกัน ก็คลิปหน้าก็น่าจะมาทำเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ นี่ครับ ตั้งขบวนทัพพวกค่ายกลอะไรพวกเนี้ย เนี่ย เปลี่ยนค่ายกลพวกพื้นฐานห่านป่าลูกศรปีกหงส์อะไรพวกเนี้ยว่าแบบไหนจัดแบบไหนถึงจะเข้ากับทีมที่เรามี ก็นี่ก็มาเริ่มของเราครับ นี่ก็จะเริ่มจากวุยก๊กก่อนครับ วุยก๊กก็ตัวแรกที่น่าปั้นก็คือ
ก่อการปฏิวัติต้องหาโอกาสอันเหมาะ
เตียวเลี้ยวครับ นี่ เตียวเลี้ยวนี่ skill พวกตัวละครนี่อ่านได้จากตรงนี้ครับ นี่จู่โจมกำราบมาร แม่ทัพศัตรูที่มีพลังโจมตีที่สูงที่สุด จะเกิดความเสียหายกายภาพ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขโมยพลังโจมตีของมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแม่ทัพไหนที่มีพลังโจมตีสูงๆ ส่วนมากจะมีแค่ damage ครับ จะไม่มีเกราะเท่าไหร่ ก็จะได้รับความเสียหายของเราไปถึง สองร้อยหกสิบ เลย สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะ เยอะมากเลยนะครับนี่ แล้วก็ขโมยพลังของอีกฝ่าย สมมติอีกฝ่ายตีเรามาแสนหนึ่ง แล้วขโมยมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่น เนี่ย แล้วมันก็มีขโมยโจมตีด้านล่างคือขโมยโจมตีของศัตรู ทำให้พลังโจมตีของศัตรูลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพลังโจมตีเปลี่ยนเป็น buff โบนัสให้ตัวเองนานสอง turn คือที่เราขโมยมาเมื่อกี้เนี่ย สองหมื่น เมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปก็จะเพิ่มให้เราเองตั้งสอง turn นะครับ ซึ่งดีดีมากๆเลยตัวนี้ skill ก็นี่ครับ เพิ่มโจมตีอีก สี่สิบ เพิ่ม critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความเร็วด้วย นี่เหมาะสำหรับนี่มากๆเลย น่าเล่น น่าเล่นตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น อืม
ผู้ที่ทำร้ายข้าจะต้องชดใช้สิบเท่า
นี่ครับ แฮหัวตุน เป็นแม่ทัพกล้ายืน ในยืนแถวหน้าแถวกลางก็ได้ครับผม skill ก็มีความคล้ายๆกันครับแม่ทัพแถวหน้ากลาง เกิดความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเติม มีจุดไฟ skill มันจะขึ้นมาตามตัวมันเลย ต่อเนื่องสาม turn หากเป้าหมายเป็นนักรบคือนักรบก็จะเป็นพวกจูล่งจกพวกนี้ สีเขียวอ่ะที่มัน ยืนข้างหน้าได้ จะเพิ่มสร้างความเสียหายเท่ากับ เอช พี สูงสุดของมัน คือ เลือด เลือดเขาเท่าไหร่แล้วก็โจมตีไปแบบนั้นน่ะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ อันนี้ก็ดีดีอยู่เหมือนกันสมมติเลือดเขามีสัก แสนหนึ่ง แล้วก็โจมตีเพิ่มได้อีกตั้งหมื่นหนึ่งก็ได้ตั้งเยอะนะครับ ได้เยอะได้เยอะ แต่ส่วนมากพวกนักรบนี่จะ damage เยอะอยู่แหละเอ้ย จะเลือดเยอะ ถ้าเลือดมันยิ่งเยอะเท่าไหร่เรายิ่งตี แรงขึ้นเท่านั้น ก่อนนี้ครับผ่านไปแล้วสองตัวมาที่จกโก๊กครับ จกโก๊กก็ เท่าที่ผมดูมาผมแนะนำเป็นอ่า
สู้จนถึงที่สุด
นี่ครับ
แม้ชีพวายก็ไม่เสียดาย
จูกัดเลียงนี่ เป็นตัวที่ฮิวดีครับผม ฮิวดีดีมากๆเลยแหละแล้วก็ แต่มันน่าจะออกบ่อยเออมันน่าจะออกยากหน่อย skill ก็แม่ทัพศัตรูสุ่มสามรายเกิดความเสียหายเวทหนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะนะครับพวกเวททุกคนน่าจะรู้ว่าเกมทั่วๆไปเนี่ยพวกที่เป็นสาย mage สายเวทเนี่ยมันจะแรงปกตินี่ แรงตั้ง หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย และแม่ทัพฝ่ายตนที่มี เอช พี ต่ำที่สุดหนึ่งรายฟื้นฟู เอช พี เท่ากับค่าโจมตี คือถ้าทีมเรามีคนที่เลือดต่ำที่สุด ก็จะมีฟื้นฟู เอช พี ได้เท่ากับค่าโจมตี สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งเยอะเยอะมากๆในเวลาเดียวกันแม่ทัพฝ่ายตนสุ่มสองรายยกเว้นตัวเอง เพิ่มความเร็วเจ็ดสิบแต้ม คือจะทำอะไรมันเร็วพวกหลบหลีกพวกใช้ skill อะไรพวกเนี้ย สอง turn เลยครับและเพิ่มพลังโจมตีของมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถทับซ้อน คือน่าจะไม่ได้ทับซ้อนแบบ ใน turn เดียวตัวซ้ำอะไรมันเนี่ย cooldown แค่สอง turn เอง ตัวนี้ผ่านไปตัวหนึ่งแล้วก็ อืม ตัวที่ผมจะแนะนำอีกนะก็จะเป็น
ริงสุรา
กวนอูครับผม
ไม่นานข้าก็จะกลับมา
น่าปั้น น่าปั้นมากๆเลย สำหรับใครที่มี ที่ผมแนะนำไป ใครที่มีตัวอะไรก็ปั้นตามนั่นแหละ อืม skill ก็แม่ทัพศัตรูแถวกลาง หลังสุ่มสองรายเกิดความเสียหายกายภาพ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยสิบ นี่เยอะ เยอะมาก แล้วอัตรา ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเติมใบคือไม่ ทำหาอะไรไม่ได้นะ เออ ต่อเนื่องหนึ่ง turn หากมันเป็นนักวางแผน เหมือนพวกจิวยี่ที่ผมใช้อะ จะเพิ่มความเสียหายอีก สามสิบ โอ้ แบบดี ดีมากๆเลย skill พวกนี้มีเพิ่มโจมตีด้วย เพิ่มคีด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะ โอ้ นี่ดี นี่สองตัวไป แต่ถ้าจะ น่าเล่นสำหรับ เอ่อ ผู้เล่นใหม่จริงๆ ซึ่งมันจะออกบ่อยมากๆก็คือ อันนี้น่าจะ ไม่รวมกับ สิบ ตัว สิบ ตัวที่ผมหมายถึงนี่คือ สิบ ตัวในเกมที่น่าปั้น แต่ส่วนของสายฟรีก็จะ แยกอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบสายฟรี
เสียงปืนดังฟ้าฟาด
จุลง
สะเทือนไปถึงตับ
มันออกบ่อย แล้วมันก็มีแจก ซึ่ง ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ปั้นได้ครับ ปั้นได้ มีพลังแบบเยอะเยอะมากเลยแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวฮิวครับ สำหรับสายฟรี
ขงเบ้ง ครานี้มีแผนใดชนะข้าได้
นี่ครับ แม่ทัพทั้งหมดฟื้นฟูค่า เอช พี เท่ากับค่าโจมตี แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันเพิ่มค่าโจมตีของมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสอง turn คือเพิ่มแล้วก็เพิ่มอีกอยู่เงี้ย เพิ่ม เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโจมตี ยี่สิบ ถึงมันจะเพิ่มน้อยแต่มันก็มันเป็นสายฟรีที่สายฟรีมันอยู่ได้นะ มันออกบ่อย คือนี้แยกไว้สายฟรี สายเติมก็ เอ้ย ไม่ใช่สายเติมดิ ส่วนใครที่มี ในเกมนี้ก็ในพวกนี้
สู้จนถึงที่สุด แม้ริงสุรา
จุกันเลียงกวนอู พวกนี้
ไม่นานข้าก็จะกลับมา
ไปที่ทีมง้อครับผม ได้มาสี่ตัวละ ทีมง้อตัวที่ผมก็จะแนะนำตัวแรกเลย ก็จะเป็นนี่ครับกำเลง
เสียงระฆังดังก้อง ไม่เหลือแม้แต่ไก่หมา
เป็นแม่ทัพกล้า สร้างความเสียหายสูงก็คือเนี่ย แม่ทัพด้านหน้าหนึ่งราย เกิดความเสียหายกายภาพ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แรงแรงมากๆเลย โจมตีนี้จะพี่ เพิกเฉย ต่อป้องกันของมัน คือต่อให้มันมีป้องกันน่ะ สมมุติป้องกันมันมีสักแสนหนึ่ง เราก็ไม่ต้องสนใจมัน หายไปสามหมื่นอย่างเงี้ย คือตีเข้าตีเข้าแบบอย่างดีเลย และตัวเองเพิ่มค่าโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายคริติคอล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยติดคีแบบ อื้อหือ ติดคีทีนี่หลายหมื่นนะครับ แรงแรงมากๆเลย แล้ว skill พวกนี้เพิ่มโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอช พี ยี่สิบ แล้วเพิ่ม critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีเนี่ย ผมบอกเลย ตัวอื่นเพิ่มความเร็วเพิ่มอะไรเนี่ย นี่เพิ่มคีด้วย แล้วก็เนี่ย แม่ทัพแถวหน้ากลางเกิดความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อัตรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลด critical ของมัน คือเวลามันจะตีเราตีอะไรเงี้ย มันจะลด critical ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังโจมตีทุกครั้งจะเพิ่มค่าโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามารถทับซ้อนได้ต่อเนื่องสอง turn คือโจมตีทุกครั้ง ทุกครั้งที่เราออกไปตี ตีธรรมดาหรือตีอะไรก็จะเพิ่มโจมตีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือยิ่ง turn มากเท่าไหร่เรายิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นอย่างเงี้ย เราติดคีดีด้วยตัวนี้ แนะนำให้ปั้นเลย หาง่ายครับ กำเหลงเนี่ย แล้วก็มาที่
เสี่ยวเกี้ยวงามหรือไม่นั้นข้าเองก็ไม่รู้ได้
จิวยี่ ตัวนี้ดีในง้อก๊ก แต่สายฟรีอาจจะหายากหน่อย skill นี่ก็มีเหมือนกันครับ แม่ทัพศัตรูทั้งหมดเกิดความเสียหายเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโดน โดนแน่ๆ ต่อให้คุณมีเกราะมีอะไรเงี้ย อัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความเสียหายเวทที่ได้รับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสอง turn เนี่ย cooldown แค่สอง turn เอง turn ที่หนึ่งปล่อย turn หนึ่งก็ปล่อยแล้ว skill เนี่ย แล้วก็เนี่ยเพิ่มโจมตีด้วย เพิ่ม เอช พี แล้วก็เพิ่มคี แล้วก็เนี่ยปล่อยได้มากที่สุดห้าสาย อันเนี้ยน่ะเป็นลูกน้ำที่มันปล่อยลงไปแล้วแบบอื้อหือสุดๆแรงแรงมากเหมือนกำเหลงเลย แต่กำเหลงมันจะยิงทีหน่อย อันนี้มันยิงครั้งเดียวแบบตูมหนึ่งเลย ทะเลไพลาด แต่ละสายสร้าง safe zone ของตัวเองเนี่ย เกิดความเสียหายเวท หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ละครั้งสูงเป้าหมายหนึ่งตัว คือแบบ อื้อหือ มันแรง มันแรงแบบ แรงมากๆเลย เมื่อเริ่มแต่ละ turn หาก เอช พี ตัวเองเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม critical ตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแต่ละ turn เวลาเราเล่นจบไปถ้าเลือดเรายังมีเยอะกว่า ห้าสิบ อยู่ มันจะเพิ่มคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันต้องมีเยอะอยู่แล้วแหละ ถ้าเราไม่เจอพวกมารกวนอู เพราะมารกวนอูมันจะล้วงหลัง เราจิวยี่ตัวนี้มันเป็นเวท เราไปยืนหลังได้ ซึ่งมันจะตายยาก แล้วมันก็จะเพิ่มคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆ นี่ก็ผ่านไปแล้ว หกตัวสำหรับตัวหน้าปั้นในเกมนี้ มาที่เทพครับ เทพที่หน้าปั้นก็จะมีนี่
ปกป้องแผ่นดินง่าย
เทพจุกัดเหลียงไม่พ้นจุกัดเหลียงเหมือนเดิมครับ
ทรยศแผ่นดินยาก
เพราะเขาเป็นอ่านักประดิษฐ์แล้วก็ตัวเอกของเรื่องสามก๊กเลย แล้วก็จะมีบัฟมีอะไรก็ ให้ท่านผู้ชมอ่านเองแล้วกันนะครับ เพราะว่า อ่า ยังไงล่ะ ถ้ามาอ่านให้ฟังคลิปมันก็จะยาวอย่างเงี้ย ก็บอกไว้แล้วก็ ดูเอา ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาเป็นฮอโถครับ
ยารักษาผู้คน
สายฟรีต้องใช้ดวงดวงมากเลย
รอดพ้นจากเจ็บตาย
แต่คนที่เล่นเกมนี้เขาจะรู้ว่าตัวนี้ฮิวแบบฮิวดีดีมากๆเลยเนี่ย มี skill ดูดิ มีแต่รูปพยาบาลบวกมี เนี่ย มีเอฟเฟกต์รักษาด้วย เพิ่มโจมตี เพิ่ม เอช พี ด้วย เนี่ย อื้อหือ ฮิวแบบฮิวแรงแรงมากๆเลย ถ้าคุณไป ถ้าคุณเคยลงพวกด่านหอคอยพวกนี้น่าจะเจอ ซึ่งมันแรงแรงมากๆเลยแหละ เออ แล้วก็ ตัวที่น่าปั้นอีกในเกมนี้ก็คือตัวนี้ครับ
เรื่องน่ายินดีที่สุดของหญิงสาวขึ้นอยู่กับความยอดฝีมือของผู้ชาย
จางซุนหัวนี่ครับ แต่ตัวนี้ มัน น่าปั้นในเกมนี้ก็จริงแต่คือมันหายากครับ ส่วนมากจะมีแค่คนที่เติม ใช้ฟรี จะไม่เห็นนะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ จะไม่เห็นตัวนี้ สายเติมบางคนยังไม่มีนะครับ แต่มันเป็นตัวที่น่าปั้น ซึ่ง skill มันแรง เนี่ย ซึ่งเป็นผู้ทรงเวทด้วย พวกนี้โอ้โห โคตรแรง เป็นตัวแรแรงมากๆเลย มาจากกิจกรรม นี่ก็เป็นตัวน่าปั้น แต่เราจะไม่รวมในสิบตัวของเราแล้วกัน เพราะว่ามัน มันค่อนข้างหายากนิดนึง แต่ถ้าใครมีก็ปั้นไปนั่นแหละครับ เป็นตัวดี ส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวที่เก้าของเราเป็นมารกวนอูครับผม
ข้ามองเจ้า ราวกับของซื้อของขาย
ซึ่งก็ skill ก็จะ มันจะตีซึ่งสามารถตีได้ทั้งห้าตัวแล้วครับ แล้วมัน เงาของมันเนี่ยก็จะไปตีโดนพวกตัวหลังด้วย ซึ่งพวกตัวหลังที่เป็นพวกสายฮิวพวก คอย buff ให้เพื่อนอย่างเงี้ย มันจะตายเร็วขึ้น อ่า มันล้วงเลยมัน ไม่ต้องตีผ่านตัวหน้าแล้วค่อยไปตัวหลังมันตีผ่านได้เลย ตัวนี้ แล้วก็ มาที่นะครับลิโป้
ใต้ล่านี้ ผู้ใดกล้ามาขวางทางข้า
มาลิโป้นี่ ตัวนี้จะเป็นตัว damage damage แบบจัดจ้านเลย damage จ๋าๆเลย ซึ่ง skill ม้าของมัน เวลาเราตีใคร เวลาใครใกล้ตายปั๊บ เราถึง turn ลิโป้ ลิโป้ตีปั๊บ ตีแล้วตัวนั้นตาย แล้วมันก็จะขี่ม้าไล่ล่าไปตีอีกตัวหนึ่งต่อเลย แบบ อืม โหด โหดมากๆเลย แล้ว damage ลิโป้แต่ละขั้นเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เป็นตัว damage จ๋าที่คนตามหากันอยู่นะ ซึ่งดีผมว่า ดีมากๆเลย หาก็กลางๆครับ ส่วนมากสายฟรีก็ได้เยอะอยู่ ผมก็ได้เยอะอยู่ อ่า ผมก็หาได้ง่ายอยู่ ส่วนบางคนเขาสุ่มแบบธรรมดาก็หาได้นะ นี่ก็จะเป็น สิบ ตัวที่จะมาแนะนำในเกมนี้ครับ ส่วนพวกที่ออกบ่อยๆก็แล้วแต่ใครจะปั้นนะครับ พวก อ่า อะไรล่ะ เนี่ย กุยแกเนี่ย
แผนการที่จะช่วยนายข้าเอาไว้
กุยแกนี่ออกบ่อย เอาไปไว้คอมโบกับพวกอะไร พวกมาริโป้ พวกนี้ที่มันตีแล้วมันติดคีย์อ่ะ ถ้ายิ่งติดคีย์กุยแกยิ่งเพิ่มเลือดดีเท่าไหร่ ไม่มีคูลดาวน์นะครับ ติดคีย์เท่าไหร่ก็เพิ่มตามอัตราที่มันกำหนดไว้นั่นแหละ แล้วก็พวกซีหลงเนี่ย
โชคดีที่พบท่านเป็นการอุทิศให้
ออกบ่อยอยู่ ใครที่ยังไม่มีพวกตัวที่ผมบอกก็ปั้นพวกนี้ได้ แล้วก็ อันนี้บอกไปแล้ว ง่อกกก็พวกที่ออกบ่อยก็จะมีเนี่ยจูท่ายใช้แท้งได้ครับ
หากข้ายังอยู่ ไม่มีผู้ใดทำร้ายนายท่านได้
ใช้สำรองได้ถ้ายังไม่มีตัวที่ผมบอก แล้วก็
เรื่องภายในให้ข้าจัดการเถอะ
เกียวเจียว มี skill แช่แข็งด้วย ก็ใช้ไปก่อนครับ ถ้ายังไม่มี ถ้ามีตัวที่ดีกว่านี้ก็ใช้แบบที่ผมบอกในสิบตัวนั่นแหละ เทพพวกนี้ก็ใช้
ถือปืนบังเหียนมาข้าไม่ทำผู้ใดจะทำ
เทพจูล่งก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่มีพวกข้างบนเนี่ย หรือยังไม่มีพวกแม่ทัพที่ผมบอกไป พวกจูล่ง เทพจิวยี่พวกนี้
ลักษณะปัญญาชนพบได้ยาก
ก็พวกนี้ก็พากันกระโดดดีอยู่ ส่วนมารก็
ใครยอมข้าก็รุ่งเรือง
ต่างโต๊ะถ้าถามว่าแรงไหมมันก็แรงแหละแต่มันก็
ใครทรยศข้าก็จะมาลาย
คนส่วนมากมันด้วยที่มันออกบ่อย เขาเลยเอามันไปเป็นอาหารกัน แต่มันออกบ่อยก็คนที่เพิ่งเริ่มเล่นก็ปั้นได้ครับ แล้วก็นี่นี่
ชีวิตของเจ้าเมื่อกระตุ้นก็ชิงได้แล้ว
เตียนอุย แทงดีครับยืนแบบ ยืนหนาๆเลยแหละ เป็นแทงที่ดีเหมือนจูล่งโจกกเลยครับ ดาเมจก็พอได้อยู่ ส่วนมารโซมาอี้เนี่ยเอาไว้คอมโบกับ
พระเจ้ากำหนดชะตา ข้าเป็นผู้กำหนดเอง
ที่ผมบอกไปเอาไว้คอมโบกับพวกวุ้ยกกเนี่ย เอาไว้จุดไฟใส่กัน ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับประเด็นนี้ ส่วนคลิปหน้าก็จะมาแบบที่บอกไว้ครับ จะมาแนะนำค่ายกลว่าค่ายแบบไหน ใช้กับตัวที่เรามีอยู่ ตัวที่เรามีอยู่ควรตั้งค่ายแบบไหนถึงจะชนะแล้วก็ผ่านด่านได้ง่าย ซึ่งเป็นการยืนยันจากทาง เอ่อ จี เอ็ม มาแล้ว ก็คลิปนี้ก็จะไว้ประมาณนี้ครับ ส่วนโค้ดก็จะเอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับผม ก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับ